ชื่อศรีนินมูลคำค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ปวดหลังปวดตัว
ปวดหลัง
ปวด
ปวดไหล่
จ้ะ
แน่นหน้าอก
ค่ะ
ปวดตามตัว อย่างอื่นมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ
มีแต่เรื่องสุขภาพ
จ้ะ
อ่า ไม่มีแท้งด้วยตัวเอง
ไม่มีค่ะ
พี่สาวไปทำแท้ง
จ้ะ
แต่เราเป็นคนเอาศพ
ไปฝัง
เด็กไปฝัง
จ้ะ
หนึ่งคน
จ้ะ
แล้ว แล้วพี่สาวไปทำแท้งเขาปรึกษาเราหรือเปล่า
ไม่ได้ปรึกษา
เราไม่รับรู้เลยเหรอ
<coughs> ไม่รับรู้เลย
แล้วแล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงเราถึงรู้ว่ามีศพอ่ะ
ไม่เพราะเขามาแท้งที่บ้านเขาแท้งแท้งที่บ้านเราก็เขาให้เรา
ไปที่บ้านแม่เหรอ
จ้ะเขาไปฝัง
เขามาแท้งที่บ้านแม่เขาอยู่นั่นนะครับ
เขาอยู่ๆเขามาแท้งที่บ้านเลยเหรออ๋อคือเขาก็ไม่อยากให้แท้งหรือเปล่าหรือแท้งเอง
จ้ะ เขาทำแท้ง
เพราะเขากินยาขับเหรอ
จ้ะ
อ๋อเขาไปกินมาแล้วสุดแล้วมาอาศัยเรา
กินยาขับ แล้วก็มาแท้งที่บ้านแม่เขา
อยู่ๆก็มาออกที่บ้านเราไปเลย แล้วเราก็เลย อ้าวไหนๆก็ไหนๆเป็นคนเอาเด็กเอาศพไปฝังเลย
จ้ะ
ท่านเทวดาเกี่ยวข้องโดยตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กนั่นเลยนั่นแหละหนาจำหน้าได้หมดทุกคนนั่นแหละครับใครนั่นหนามีส่วนร่วมนั่นแหละ
แล้วเจ้าของบ้านไม่รู้ตัวยังต้องรับด้วยหรือ
เจ้าของบ้านไม่รู้ตัวใช่ไหมท่านแต่ให้ความร่วมมือนั่นแหละหนาคงไม่ผิดหรอกค่ะให้ที่พักโจรหนานั่นแหละ
ใช่แล้ว อ๋อที่พักโจร
ค่ะ
ถึงไม่ได้ไปปล้นก็ถูกจับเหมือนกัน
เพราะว่าบ้านอยู่ด้วยกันไง
อยู่บ้านด้วยกัน
มันก็ต้องรู้บ้างแหละไม่รู้เลยไม่เป็นไม่ได้หรอกรู้ว่า
แต่เขาไปแท้งเราไม่รู้
เขาไปท้องเราไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
แล้วเขาไปกินยาขับเขาไม่ปรึกษาเรา
ไม่ปรึกษา เขาปรึกษากับพี่สาว
อ๋อ อ่าเป็นว่าให้ที่พักโจร ตามนี้มีความผิดตำรวจจับเหมือนกัน อ้าว ขอ ชดใช้ไปเลยทำไงได้บ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เอาบุญให้กันเถิดนะจะให้เด็กไปเกิดไหมเล่าค่ะ
ให้ไปเกิด
อยากให้ไปเกิดในฐานะป้าใช่ไหม
นะ
หน้าน้า
นะครับ
นะเอาลูกของพี่ชายลูกพี่สาว
เขาลูกของพี่สาว
พี่สาว
อ้าวพี่สาวอ่า น้าจะส่งหลานไปเกิด หลานชื่ออะไรกี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมเอ๋ย
ใช่แล้ว
สิบห้าวันเลยนั่นแหละ ชายหรือหญิงรู้ไหมหนา
ใช่
ฮะหลวงตา
อ่าเธอเธอเธอไปลงโทษเขาด้วยใช่ไหม
ฮะ
ลงโทษเขาด้วยหรือเปล่า
ลงโทษ คือยังไงเหรอหลวงตา
ไปทำให้เขาปวดหลังปวดไหล่แน่นหน้าอกปวดตามตัว
ทำครับ
อ่าทำครับแล้วเขามีความผิดอะไรอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนี่
มีความผิด รับรู้
รับรู้ หรือแล้วเขาอุตส่าห์เอาศพไปฝังให้อย่างดีแล้วยังไป
หนูไม่ได้บอกนี่ว่าเอาศพหนูไปฝัง
อ๋อเหรอ
แล้วเอาศพหนูไปฝังทำไม
อ๋อแล้วทำไมถึงไม่ไปเผาอ่ะ
มันตัวมันเล็ก
มันเด็กเกินไป
จ้ะ
เสีย
เขาก็ไม่ไหม้สิหลวงตา
เผาก็ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เหรอ
มันเลยต้องฝัง
เขาเลยไปฝัง
ใช่แล้วทีนี้เอาหนูไปฝังทำไม
ก็ไม่รู้เขาคงคิดว่ามันก็เหมือนก้อนเนื้ออะไรไปฝังฝังไปก็จบไป
ทำไมเขาไม่เอาไปหาพระให้พระส่งพวกหนูไปเกิดหรือว่าอะไร
ได้ได้ทำพิธีป่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
เห็นไหมล่ะมันน่า
มันนานแล้ว
อืม
ทำน้ำมันทำเหมือนลูกหมาลูกแมวหรือว่าทำเหมือนสัตว์เอาไปฝังกบดินเหยียบจบกับกบดินก็พอไม่ได้รู้สึกรู้สารู้สึกรู้ผิดว่าหนูต้องเจ็บ
อ่าอ่าอ่า ตอนแรกมันออกมาเป็นตัวใหญ่ยัง
ตัวเล็ก
เป็นตัว
ก็ใหญ่ที่จะได้ถูหนูมันออกมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วถ้าไม่ใหญ่จะรู้ยังไง
เห็นเห็นเป็นตัวเห็นเป็นเห็นเป็นก้อนเลยใช่ไหม
เห็นเป็นก้อน
แล้วไปฝังดิน
จ้ะ
ให้หนอนกินดีมีประโยชน์กว่า
โอ้ พูดแล้วเสียเลย
ตอนนั้นมันอายุแค่สิบกว่าปีเองยังไม่รู้เรื่อง
มา เขาก็คิดอย่างนี้ไง ว่าก็ฝังฝังไปเถอะ
แม่อายุสิบปี
ถ้าอย่างน้อยนะยังเอาหนูไปให้พระสวดทำบุญให้
ค่ะสิบกว่าปี มันนานแล้ว
หนูยังพอรู้สึกอภัยนะ
แม่เขาบอกว่าตอนนั้นนะเขาอายุแค่สิบขวบเองตอนที่เขาไปฝังอ่ะ
สิบกว่าปีเอง
ตอนนี้คือเด็กน้อย
สิบกว่าปีมันก็คิดได้เหมือนกันแหละหลวงตา
อ่าเป็นว่า
แต่พระก็บอกว่าไปหาแม่พ่อแล้วทำยังไงคนตายต้องเอาไปฝังศพเหรอต้องเอาไปให้พระสวดบุญให้สิ
อ่าไม่เป็นไรเขาก็ถูกลงโทษมานานแล้วเนี่ยปวดหลังปวดไหล่แน่นหน้าอกปวดตามตัว
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของหนูเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นเองนะหลวงตา
เหรอไม่เกี่ยวกับเธอเหรอ
ไม่เกี่ยว
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเขาบอกว่าสำนึกผิดหรือสารภาพผิดหรือว่าเอาหนูไปเกิดได้หนูก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้วอ่ะ
เออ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 เขาเขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดว่าผิดด้วยซ้ำ
ใช่ เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนลูกหมาลูกแมวเหมือนมดเหมือนแมงเหมือนยุง เหยียบกบเหยียบตีนเหยียบเหยียบไม่มีใครรู้ใครเห็นแล้วอ่ะ
อ่า อ่าเป็นว่า อยู่บนโลกใบนี้อย่าอยู่แบบประมาท
ใช่
ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทุกการกระทำทุกความคิดมีผลต่อผู้ประมาททุกคนใช่ไหม
ขนาดหมาแมวยังโกรธเลยนะแล้วนู่นหนูเป็นคนนะหลวงตา
เออใช่เห็นเขาฝังเราอยู่
ใช่ แล้วลองเอาเขาดิเอาลองเขามาตายแล้วหนูเอาเขาไปฝังดูดิ
ไม่มี เออ
เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
อ่าอ่าอันนี้คือความรู้สึกของคนตายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ใช่
เพราะนั้นควรจะได้รับเกียรติใช่ไหม
มันไม่ใช่รับเกียรติยังไงมันต้องให้ความหมายและความสำคัญ
อ่าต้อง
เขาก็เป็นดวงวิญญาณที่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนกัน
ต้องประกอบพิธีให้มันสม ให้มันสมว่าควรจะได้รับบุญรับกุศลใช่ไหม
ใช่ครับหลวงตา
อ่าอ่าอะไรตายยังต้อง ให้บุญให้กุศลเขา
ใช่ครับ
อ่าเป็นว่าผิดพลาดไปแล้วรับกรรมไปแล้วตอนนี้มาขอสารภาพแล้วก็ชดใช้เลย ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
ทำไมปู่ให้หนูชื่อแบบนี้อ่ะ
ชื่ออะไร
กำเริบอ่ะ
กำเริบ
มันดีหรือเปล่าครับหลวงตา
อ่ามันก็คงเป็นชื่อที่มีความหมาย
เนาะหนูก็ว่างั้นแหละ
เออกำเริบ เอาเป็นว่ากินอะไรบ้าง
กินครับ
ว่าไป
หนูชอบกินข้าวผัดกะเพรา
อ่า
ชอบกินผัดไทย
โอเคโอเค
ชอบกิน เนี่ยหลวงตาต้มจืดไข่หวานอ่ะ
อ่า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  อาหารได้แล้วน้ำหนมเซเว่น น้ำนี้เสื้อผ้า
เอาครับ
เอาชุดอะไร
ตำรวจ
ตำรวจเลย
ครับ
โอเค ชุดตำรวจหนึ่งชุดเด็กห้าถึงเจ็ดขวบ ปล่อยสัตว์
เนี่ยนะถ้าหนูได้เป็นตำรวจนะหนูจะไปตนตรงนั้นเลยอ่ะ
ไปทำอะไรนะเป็นตำรวจ
ไปจับลูกงานทำแท้งไง
ไปจับลูกงานทำแท้ง
โหเต็มเต็มทั้งประเทศเลยทั้งโลกเลย
ไปจำให้หมดเลยหนูจะไปจำหมดเลยจับแม้กระทั่งคนทำไปติดคุกด้วย
มี เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วมีสอบสอบประวัติย้อนหลังหรือเปล่า
ชอบหลวงตา
คือเอามาเช็คอีก
ใช่ทำกี่คนไปแล้วอ่ะ
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ไม่รอดแน่เลย
หนึ่งคนสิบห้าวัน
ไอ้เด้อไม่มันต้องไปจับไอ้คนออกกฎหมายเว้ย
ก็ต้องสืบไปเรื่อยๆแรกๆเราก็จับลูกปลาไปก่อน
อ๋อจับไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยไปก่อน
จับลูกปลาให้นั่นเห็นก่อนไงถ้าปลาใหญ่มันก็จะผวาไง
เออแล้วก็
อยู่ๆเราไปจับปลาใหญ่ได้ไงหลวงตา
ไอเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาล มันเป็นความผิดพลาด
ไม่เป็นไรหนูก็จะหาทางแก้ไขรัฐบาลได้
เออจะไปจับมันมา
ไม่จับแต่เราจะใช้สติปัญญาหรือการเจรจา
อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่า
หรือไม่ก็ให้พระหรือว่ามีคุณธรรมบอกว่าไม่ควรทำ
พูดง่าย
หรือไม่ก็ให้รัฐบาลสร้างโรงเรียนหรือโรงพยาบาลไว้สำหรับคนที่ไม่สมควรที่จะมีบุตรได้
ไม่หรอกบางทีมันก็อยู่ที่ตัว อยู่ที่ตัวนโยบายว่าไม่อยากให้ประชากรเพิ่มเติมและอยู่ที่ตัวคนด้วยไม่รู้จะมาทำไมเกะกะ ก็เอาออกไป
โอ้ หลวงตา มันเกิดมาแล้วมันก็ไม่เกะกะหรอกนะ
ตอนเลี้ยงมันเกะกะ
ก็อาจจะใช่แต่ว่ามันก็ระยะไม่กี่ปีไม่ใช่เหรอหลวงตา
ไม่หรอกเขาคงมีปัญหาอะไรของเขานั่นแหละเอาเป็นว่า ถ้าเธอเป็นตำรวจไปจัดการเรื่องนี้แล้วกัน
ได้ครับ
เป็นนโยบายหลัก
ได้เลยหลวงตา
ห้ามทำห้ามทำเด็ก
ห้ามทำเด็ก
แม้กระทั่งหนึ่งวันที่อยู่ในท้อง
ใช่ครับ
ตามนี้นะ
ครับ
สาธุอ้าว
รับนโยบายครับ
เรานโยบายดีมาก
ครับ
ไปจัดการ
นี่แหละถึงได้ชื่อว่ากำเริบนะใครรู้ชื่อกำเริบมันคอยดู
เอ่อกำเริบใครก็ <laughs> เสร็จ ปราบให้หมดเลยใช่ไหม
ตามให้หมดเลย
เออดีแล้วคือพูดง่ายจะต้องระมัดระวังตัวก่อนจะตัดสินใจทำอะไรทั้งหมด
ใช่ ใช่หลวงตา
ปัญหาตามมามันใหญ่โต
ใช่
อ่าอ่าอ่าดีมากจะได้เป็นการช่วยเหลือเด็กน้อยกันด้วย ต่อไปก็ ชุดมีแล้วปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
เอาอะไร
ปล่อยกบนะหลวงตาก็ฆ่าตัวก็ได้ครับ
กบ กบสามตัว
ครบห้าครับ
ห้าตัว
ครับ
พอแล้วหลวงตา
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
เรียบร้อย
บวชเมื่อไหร่แม่
หลวงตาไม่ต้องเอาปืนมาให้นะ
บวชเลยป่ะหรือบวช
บวชเลย
ไม่ต้องอะไรนะ
ปืน
ไม่ต้อง
ไม่เอา
เราเป็นตำรวจแบบ
เอาเป็นพวกแบบโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ที่เป็นสื่อสารแบบนั้นไม่ใช่ตำรวจไล่ยิงโจร
เอ่อ ทำแบบว่าทำเป็นตำรวจ
ในออฟฟิศ
ตำตำรวจทนาย
ใช่
ใช้ความรู้
ใช่
ข้อกฎหมายไปจับมัน
ใช่
ดีมาก
ครับ
ร้อยตำรวจเอกกำเริบ
ได้ครับ
ไปได้
เหมาะสมมากเลยนะกำเริ่ม
เออ ไอ้พวกกำเริบนี่จัดการเมื่อ
ได้ใครได้ยินขึ้นมาชื่อนี้หวดหมดเลยแหละ
เออดีดีดีอ่ะ ไปได้โชคดี
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาครับหลวงตา
จ้า